ใน7,000คนนะคะที่กำลังรออยู่ระหว่างการส่งตัวกลับประเทศต้นทางซึ่งมีมากกว่า28สัญชาติค่ะ คนโทไหน่ายมงโซโคศกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนเกเรยียง BGF พาสื่อมวลชนไทยเมียนมาและรีพอร์เตอร์สลงพลื้นที่บริเวณเกเคท์พาร์คภายหลังจากมีมาตรการในการปราบปรามแก๊งคอเซ็นเตอร์และรวบรวมชาวต่างชาติที่ตกเป็นเหยื่อหลายพันคนมาไว้รวมกันโดยในจุดนี้ถือเป็นมือสแกมเมอร์แห่งใหญ่อีกเมืองซึ่งกลุ่ม BGF สามารถรวบรวมชาวต่างชาติหลายสัญชาติได้มากกว่า2,300คนมาไว้รวมกันที่นี่ โครงการนะคะก็มีคนที่รวบรวมมาได้อยู่ที่นี่ก็ประมาณ3 0 0พันกว่าคนนะคะจาก7,000ันกว่าคนซึ่งก็จะเห็นนะคะว่ามีอยู่หลายชาติมากที่นี่แล้วเขาก็ยังคงให้พักอยู่ตามห้องพักต่างๆค่ะและตอนนี้เองก็มาให้รวมกันนะคะเพราะว่าที่จะเตรียมในการที่จะนับจํานวนจะทําประวัติค่ะเพื่อที่จะส่งกลับบ้านนะคะเย้ o ย้ยูริวันชูโกแบคโ h Yeah. Uh, uh, do you want to work at here? No, we no. don't want to work. No. Yes or no? No. No, no. Do you want to work scammer? No no, oh, no, no, no. scammers, oh. they lie to us. Oh. We came here, we came here to work another thing, not to scam. They lie to us, so we want to go home. Yeah, yeah, yeah. How long you stay here? I've been here like for six months. For, for six six months. Six months. Yeah. Yes. How you came here? you went in thailand yeah we went in thailand they, they and they pick us from the bangkok bkk airport mm. do you not do you know when you arrive here no we don't know they told us there is another job for me there is was a hotel job a, a hotel job for here do you, but you know this is a uh, myanmar do you know myanmar i don't know myanmar oh. i don't know bangkok oh yeah do you want to work in bangkok no, I do I want to go back to my country. Yeah, yeah. No, no. I, I, I ask you. When you arrive in Thailand, uh, do you want to work in Bangkok? Yes, that mm. was that was uh, that's what they said. They told me. Uh, oh, they but, told me. Yeah. Mm -hmm. But when I arrived there, the the job was not there. They picked mm -hmm. me on the report, Then they they take me here. fortunately. Mm. forcefully. You don't want to work with scammer. I don't want to work in scammer. Uh -huh. Yeah, I'm not a scammer. Uh. <laughs> Are there punis punis you. What? Are they punishment you? Hit you? Now they make us work like more than fifteen hours per day. Mm. We we cannot go back to our sleep. They they didn't give us money. They mm. hurt us every day for yeah. the last six months. Um. So if you can, you have to help us. Uh. Help us. Help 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 us. Mm. They charge the electricity with you? No, not yet. Not yet. Not yet. Yeah. Mm -hmm, mm -hmm. Okay. Good luck. please tell your country please bring you go back home yes we want to go back to Ethiopia <laughs> I want to I want I want you to tell the Ethiopian embassy to take us to Ethiopia yeah thank you <is> okay. ชาวเอธิโอเปียและชาวเคนยาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยากทำงานมาเป็น scammer มมที่นี่และไม่อยากทำงานที่นี่แล้วตอนนี้อยากกลับบ้านมากแม้ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายจากกลุ่มบอสแต่ก็มีการทำงานหนักร่วมหลายสิบชั่วโมง เขายังเล่าอีกว่าได้ถูกชักชวนให้มาทํางานที่กรุงเทพมหาคนครและทันทีที่เดินทางมาถึงก็ไม่รู้ตัวว่าจะถูกพาตัวมาอย่างประเทศเมียนมาซึ่งตอนนี้ทํางานมาได้กว่า6เดือนแล้วและต้องการที่จะกลับบ้านโดยเร็วที่สุด ทางกองกำลัง BGF ยังได้จัดออห้องให้พวกเขาอยู่ซึ่ง<ด>เป็นห้องพักอาศัยภายใต้โครงการด,ดังกล่าวที่มีการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จซึ่งภายในห้องพักก็จะมีแอร์และมีเตียงสองชั้นซึ่งมีทั้งหมดสีที่นอนเพื่อให้พวกเขาใช้สำหรับพักผ่อนก่อนที่จะรอการส่งตัวประสานกลับประเทศต้นทาง โดยจากการปรับปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์ของกลุ่ม BGF ในเมืองเชเวกโกโกเคเคพาร์คและเมืองโดยรอบของจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาจะพบว่ามีเหย่อะกว่า700 0คนและส่วนมากจะเป็นชาวจีนซึ่งมีจำนวนกว่า4 0 0พคนนี่เป็นห้องพักนะคะที่ทาง BGF ได้ให้ชาวต่างชาตินะคะที่ช่วยเหลือมาได้จากแก๊งคอเซนเตอร์เนี่ยมาพักรวมกันที่นี่ก่อนนะคะก่อนที่จะมีการส่งตัวกลับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของที่พักเดิมและ,ะที่พักอาศัยของ โครงการใน KK Park ค่ะ อ uh ่ะฮะอ๋อโอเคโอเคทำแบบนี้ออาเด้นเจมฮัลโหล Where you from Where you from นาไมเบียว้าว How How long you stay here Six months Eight months Eight m o n t t o g o back h o m e oh how you how you how you come here you, a smuggler. A smuggler. Oh, you are smuggler. yes and you, are you a victim victim of human trafficking they, they bring you in thailand yes and you don't know uh, this is a uh, myanmar you don't know you want to work is scammer no yes you are alone or are you have friends They're alone alone you have friends yes. your friends from madagascar. you're from madagascar. oh, so long from here, you know? yes, so long. yeah. how are you? how do how you feel now? i feel better. i feel better. do you do back? yes. you want to go back home? Now? yes, good luck, good luck. good luck. hi. madagascar. you have you from madagascar? yes, yes. do you want to go back home? Yes. Oh no. And they don't have my passport. Oh, do you have my your passport? Yes. Where are your passport? s They keep it in Laos. They keep? Yes. In Laos. Yeah. Laos country. Yes. Oh, don't how? Ha I don't have mask. I don't want to show my face. Oh s h no. Mask. Oh yeah. She wants a mask. Oh, she wants a mask. คนนี้คนนี้นาบีเบียคนนี้มาดากัสกาค่ะแล้วก็ไม่มีพาสปอร์ตด้วยถูกยึดพาสปอร์ตไป ค่ะค uh ุณใช้ร้องขอไปที่สถานทูตข h e ประเทศ u องคุณเพื่อช y วยคุ o ประเ y ศข r ง o u ณช่วยฉันไหมใช่ฉันไ n ่รอืมอืมโอเคนอกจากนี้ดูร์พอตเตอร์สยังพบหญิงชาวนามิเบียและมาดากัสกาที่ถูกชักชวนให้มาทำงานที่นี่ซึ่งเธอไม่รู้ว่าต้องมาทำงานยังฝั่งเมียนมาและขณะน,นี้ต้องการกลับบ้านโดยเร็วที่สุด Yes, yes. Yeah, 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 yeah. Okay. Yes, Bangkala test. Okay. How many of Two. test? Two, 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 two people. Okay, yes. okay. Good luck, good luck. Are you with him? Yeah, yeah. Two. You are with him. Yeah. Do you want to work with Scammer? Yeah, but so we don't like. before we do, before we Before uh, mm -hmm. we didn't work in, in this place, and we don't have idea about this. Yeah, yeah. Hello, ma'am. Where are you from? Yes. These people, they call us work in back office ah. then we came to here they are doing scamming business then they are told us to work 18 hours without any break no food no light no electricity not given salary huh? and they are saying we are china people we will kill you you know chatting us every day taking the phone from 10 days sim card format company name is haya do you have passport now? Now we have passport. After struggling so much, 15 days we got the passport. No food from 20 days. Here we came, we got food here only. Otherwise, no electricity. 10 days phone was taken by them. All phone was formatted. SIM card has thrown. Our SIM card personal thrown and thrown away. Nothing. Salary is not given. We work for 50 days. Only 10 days salary given. I'm yeah. saying oh, 10 yeah. days also, from 10 days also they have cut in 4,000 baht. Mm. It's have, like that. Do You you don't have money? We don't have single money, only 2,000 left. How we will survive in 2,000, God knows mm. and mm. other people know. Okay, you okay. want to go back home? Just do needful of everyone. Yeah. Please help us. Oh, How old are you? 24. 24. And you? How old are you? 22. 22. And you? 20. 26. 26 yes where you from where are you from k e n y นี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ใน KK Park นะคะเราจะเห็นได้ว่ามีจากหลายชาติด้วยนะคะกลุ่มนี้มาจากอินเดียเคนยาเเราเจอผู้หญิงมาจากนามิเบียด้วยนะคะทุกคนก็บอกว่า มีการถูกสชักชวนให้มาทํางานในประเทศไทยโดยไม่รู้ว่ามาทํางานอยู่ในเมียนมาอยู่ที่เมียวดีแล้วก็ต้องทําสแกมเมอร์พอมาที่นี่ก็ถูกบังคับให้ทํางานพวกเขาไม่ยินยอมนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะพวกเขาเองก็อยากที่จะเดินทางกลับบ้านคะ่ะ เดลิโพเตอร์สได้พูดคุยกับเยอชาวบางกลาเทศและชาวเคนยาซึ่งพวกเขาตอบตรงกันว่าไม่รู้ว่าต้องมาทํางานเป็นสแกมเมอร์ซึ่งต้องทํางานต่อวันกว่า18ชั่วโมงไม่มีการให้รับประทานอาหารไม่ให้กินอะไรเลยยึดโทรศัพท์มือถือและเครื่องมือสื่อสารหักซิมโทรศัพท์ทิ้งตั้งแต่เดินทางมาถึงและตอนนี้ไม่มีเงินเหลือเพียงพอที่จะเดินทางกลับบ้านและขอบคุณทาง BGF ที่ให้การช่วยเหลือเราออกมาซึ่งขณะนี้พวกเขาต้องกลันกลับประเทศโดยเร็วที่สุด Like? I'm uh, okay. Where are you from? I'm from Vietnam. Vietnam, yes. Ah, uh, how how do you feel now? Uh, I'm so good because uh staying here we have food, we we can sleep. Mm. Yes, yeah. The BGF uh to helping you. Okay. Yes. Uh, what do you want to work, work, uh, talk with them? เวลาเามเขาผมอ่ะพี่ค hmm. oh, ุณคุกบ yeah. ่ mm. ูัวม่แต่ไัไบี่อตตตัยองว่ะนี่ือลเลยหมดู้เลยที่สนนครูดูของเขาอาจจะมารับอะไรเขาจะนจะได้กลับนะคร ที่ทางทางคุณหม่องโซก็จะบอกเขาว่าเขา,เขาอยากรู้ว่าเขาจะได้กลับบ้านได้เมื่อไหร่ใช่ไหมแล้วทางนี้ทางนี้เราสามารถบอกเขาได้ไหมคะหรือว่าต้องขึ้นอยู่กับทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศต่างๆขึ้นอยู่กับประเทศเขานะครับท่านบอกว่าขึ้นอยู่กับทางประเทศเขาจะมาติดต่อรับไป yes ดูดูอันทูโกแบทโฮมนะ yes uh, now? Yeah, right now yes ตุลตตลุนานจเกเรคงประเทศเขาให้ความช่วเหือหน้าที่ Please to tell your country your embassy to bring you yes home okay okay you say to o o a n a s k you s a uh h h Em là người Việt Nam. Em ở đây thì bây giờ em đang ở đây ấy, thì em đang rất là cần đại sứ quán Việt Nam liên hệ với lại đại sứ quán của Myanmar để hỗ trợ đưa tụi em về. Tại vì Việt Nam ở đây đang rất là đông và đại sứ quán Việt Nam cũng đại sứ quán Myanmar chưa nhận được một cuộc gọi đầu từ Việt Nam gọi sang hết. Cho nên là rất là cần một cuộc gọi từ đại sứ quán Việt Nam gọi hoặc là từ Việt Nam gọi sang để hỗ trợ đưa tụi em về phía này. Mm. Please tell me in English too. In English. In English. In English. Yes. Oh, oh, also say you say. Oh, oh yes. I อ I I, I ่าฉ uh, th ok mm ันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าจะพูดย h งไง o ือใ y แ o ดคุณพู u ถึงประเท y ท่ค m e าน a ่าษาเวียาคแอกทางท่านโฆษกจะบอกอะไรกับเขาหน่อยไหมว่าขั้นตอนตรงนี้มันช้าหรือเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับทางประเทศเขาใช่ไหม้ักนรา้อก ဟုတ်တယ်ဒီကရောကျွန်တော်တို့ကဒီကပေါ်ထုတ်ပြပြတယ်เนี่ยကျွန်တော်တို့ကဖြစ်နိုင်အမြန်ဆုံးကုတ်ချင်တယ်ဒီမှာလူတွေစုထားရတာသူတို့တကယ်ရိက္ခာလည်းရှိတယ်အဲကျွန်တော်တို့ကလည်းပြင်အများကြီးပြတယ်ဒါပေမဲ့သူတသက်ရနိုင်ငံတန်ရုံတတိယကနေသူတို့နိုင်ငံသားတွေအမြန်ဆုံးပြန်ခေါ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကူအစဉ်ပြည်တာဗောအချင်းကြီးတော့ตอนนี้กลุ่มไอ้พุกปุดมาทั้งหมดนะฮะไอ้นานโคส่วนตัวแล้วครับถ้าพอจะช่วยได้ ในประเท์ของเขาจะเรียกร้องมาช่วยเหลือที่เพลให้หน but, mm. mm ่อยพวกเขาจะได้กลับบ้านนะครับอันนี้เราก็แค่ช่วยเขาแค่ชั่วคราว the help you temporarily yeah not thank you so much thank you thank you, thank you thank, thank you overseas, t o e thank you ชายชาวเวียดนามที่ถูกช่วยเหลือออกมาก็ขอบคุณทาง BGF ที่ให้การช่วยเหลือซึ่งก็ถามอีกว่าจะช่วยเหลือเราให้ได้ออกไปจากที่นี่เมื่อไหร่ซึ่งทาง BGF ก็บอกว่าขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางในการเดินทางมารับกลับแต่เขาอยากกลับบ้านในตอนนี้รวมท,ทั้งยังมีการฝากไปถึงสถานทูตให้เร่งมาช่วยเหลือด้วยเร็วทั้งนี้บรรยากาศภายในเมืองสแกมเมอร์เคเคพาร์คยังพบตึกขนาดใหญ่หลายตึกเรียงรายกันและแต่ละตึกจะมีตัวอักษรพร้อมกับตัวเลขติดแปะเอาไว้เพื่อให้แยกได้ โดยยังพบเครื่องปั่นไฟจํานวนมากและมีการเดินสายไฟเต็มพื้นที่ถือเป็นอีกเมืองนึงที่มีขนาดใหญ่และมีการขึ้นชื่อสําหรับเรื่องการทรมานและทุบตี hmm. เมื่อขับเข้าไปเรื่อยๆเราจะพบรถหรูจอดเรียงรายอยู่เป็นจํานวนมากบรรยากาศภายในเมืองขณะน,นี้เงียบสงบพบเพียงแต่ตึกที่ว่างเปล่าและเสียงเครื่องปั่นไฟดังในบางจุด และภายในเมืองจะพบว่ามีป้ายโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ติดอยู่ภายในเมืองจำนวนมากซึ่งเมื่อขับเข้าไปเรื่อยๆก็จะพบกับฟาสิลิตี้ต่างๆของเคเคพารไม่ว่าจะเป็นคลินิกในการรักษาร้านขายอาหารสัตว์รวมไปถึงตึกราบ้านช่องร้านขายอาหารต่างๆมากมายซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมเขียนเป็นภาษาจีนติดกำกับเอาไว้ อีกทั้งลักษณะของตึกจะมีลักษณะใกล้เคียงกันคือเป็นตึกสูงหลายชั้นและหลังคาต่ำนอกจากนี้ยังพบว่ามีการประดับตกแต่งไปด้วยสนามหญ้าต้นไม้ภายในรอบๆเมืองและข้างถนนทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศในเมือง KK Park ภายหลังกลุ่ม b t ทปรับรามแก๊งคอร์เซนเต,เตอร์สริตาเรืองจิตรีพอเตอร์รายงาน